สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงของวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาอัปเดตสภาพอากาศกันนะครับ ช่วงวันนี้ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นมีกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมในประเทศไทยนะครับทำให้ปริมาณของฝนลดลงแต่มีหลายๆพื้นที่ยังคงมีปริมาณของฝนตก หลังจากนั้นนะครับจับตาพายุคัลแมกีนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้ สี่ ไปหาช่วงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับพายุโซนร้อนลูกนี้จะเคลื่อนตัวผ่านฟิลิปปินส์ทางตอนกลางแล้วก็ลงสู่ทะเลจีนใต้ จากนั้นในช่วงวันที่ หก จากการอัปเดตของประจำลองเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวประชิดชายฝั่งของทางช่วงประเทศเวียดนาม แล้วพอตกในช่วงประมาณตอนกลางคืนของวันพฤหัสบดีที่ หก นะครับก็มีผลกระทบกับประเทศไทยของบ้านเราแล้วนะครับ โดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ คาดการณ์ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ เจ็ด เนี่ย ก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ทางอีสานก่อนนะครับ แล้วก็จะตามมาในพื้นที่ในภาคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีคือด่านหน้า